ระหว่างนี้จะเลือกดูแบบไว้รอไหมคะ
ให้ผมเลือกดูแบบ
ใช่ค่ะช่วยเลือก
ให้พี่โตเลือกช่วยเลือก
อ้าวเผื่อโตจะพาใครมาทำไง
ไม่เล่นก็โยนมาด้วยเอ้า พอไม่เล่นก็โยนมาให้อีก
อ้าวเผื่อว่า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกษียณสำราญนะครับกับลูกโตกับ
สวัสดีค่ะ แม่โอค่ะ
ช่วงนี้นะครับเราต้องอยู่บ้าน work from home กันนะครับ
วันนี้อยู่บ้านนะไม่ออกไปไหนก็ไม่ได้วันนี้แม่ก็เลยอยากจะทำเล็บก็เลยบอกว่าเออให้ช่างที่ทำกันมานานแล้วสิบปีเนี่ยมาทำเล็บให้ที่บ้านจะจับลูกชายไปแต่งหล่อนิดนึง
ไม่ทำไม่เป็นไรโตไปนั่งเป็นเพื่อนพอโตไม่ต้องทำผู้ชายใครมานั่งทำเล็บกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาทำกันเพราะอะไรรู้ไหมสมัยก่อนในวงวงเมาส์ของเด็กผู้หญิงนะเขาจะบอกว่าโอ้ยนี่เราไปเจอผู้ชายมานะนู่นนี่นั่นแต่ว่าเวลาเจอผู้ชายเนี่ยเธอมองอะไรก่อนเขาก็บอกจะมองดูเล็บบางคนก็อ้าวจริง
บ้า ไม่ถูกคุณใจผู้ชายคุณมองเล็บก่อนนี่ไม่ถูกเขามอง
เอาเขาก็ต้องมองหมดมองหน้าเสร็จแล้วเขาก็ต้องสำรวจ
เขามองเขามองเขามองตาก่อน
มองตามันไม่ค่อยเห็นอะไรก็ต้องมองดูมอง
มองตาไม่เห็นมองตาเห็นเนี่ยมองอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมองตาเห็น
มองตา เอ อ
แต่ถ้าคุณผู้หญิงแบบเป็นเล็บผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้ชายเขามองอย่างเงี้ยเขามองตาเนี่ยเขามองยังไม่ถึงเล็บหรอกถ้าคุณแม่จะใส่เสื้อแหวกขนาดเนี้ยเขาก็มองนี่ก่อนละเราก็ไม่ไม่ลงไปถึงเล็บเขาก็มองแถวเนี้ยแล้วก็หยุดแถวนี้ละ
นี่คือนิสัยของผู้ชายคือเขาจะมองส่วนอื่นของผู้หญิงแต่ผู้หญิงไม่ได้มองอะไรผู้ชายมองหน้าตาเสร็จเขาก็ต้องสำรวจโอ้ยเท้าดำปีขี้เล็บเต็มโอ้ไม่ไหวนะ
ไม่ก็คุณก็คุณแม่ใส่อย่างนี้ไง เพราะว่าตั้งแต่จำได้ตั้งแต่เทปแรกๆแล้วมีแต่คนแบบถามเยอะว่าคุณแม่ทำเล็บที่ไหนผมก็บอกเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจำได้ว่าบางทีคุณแม่ชอบแบบชอบทำที่บ้านเหมือนเขามาทำให้ที่บ้านผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่คุณแม่จะ
ให้เจอเลยว่าวิธีทำเล็บทำไงผู้หญิงมันต้องดูแลอยู่แล้วทุกคนน่ะ
ต้องทำอะไรบ้างครับวันนี้วันนี้คุณแม่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ โตไม่ต้องถามเยอะเลยเดี๋ยวแม่เปิดร้านเล็บที่บ้านเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
อ้าว เนี่ยตัว ผมพอทักว่าดูเล็บก็เลยเอามือล้วงกระเป๋าอย่างนี้ตลอดเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะทำยังไง เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
โหนี่
นี่
ะ
คุณแม่
นี่ป้อมกับวิกทำเล็บ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
ตั้งตั้งแต่หลายปีเอ๊ะ
เนี่ย ใช่
นานมาแล้วทุกครั้งที่มาบ้านก็คือคนนี้เหรอ
แม่ทำเขามาใช่ทำมาสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
แล้วแรกๆอะทำที่ร้านแต่ว่าหลังๆเราไม่ค่อยสะดวกไงเลยเรียกน้องเข้ามาที่บ้าน
นี่วันนี้เลย
วันนี้ วันนี้จะจัดเต็มเพราะว่าคุณคุณแม่จะมี paint ด้วยค่ะ
มีอะไรนะฮะ
มี paint ด้วยค่ะ
เพ้นเล็บ
ทำเพนด้วย
เพ้นเล็บนี่คือแบบเป็นลวดลายเงี้ยแบบ
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่
เนี่ยจะให้โตทำด้วย
ไม่ทำไม่เอาไม่เป็นไรไม่
ปะ
อ่าผู้ชายก็ทำได้
ผู้ชายก็ทำได้นะคะเอาให้ดูสะอาด
ไม่ไม่ทำไม่ต้องพูดอย่างนี้เหมือนผมไม่สะอาดเลยฮะ
เจ็บ
ไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยเวลาเราเล่นเปียโนวางไปเออมือมันจะได้สวยใช่ไหมแต่จะบอกว่าเนี่ยแม่ทำเล็บไม่ใช่ว่าสวยนะคือเราอายุเยอะมือมันก็ไม่สวยนะมันก็เหี่ยวไปตามกาลเวลาเราทาเล็บมันจะได้ดูขึ้น
ไหนไม่เห็นเหี่ยวเลยเหี่ยวตรงไหนเนี่ยครับ
โอ้ปากหวาน
อยากเห็นแล้วครับว่าเวลาเขาทำมันต้องเริ่มจากขั้นตอนไหนบ้างเอาคุณแม่ก่อนก็ได้ครับให้ผมนั่งดู
ได้ได้
เดี๋ยว
หรือว่าผม
ได้ได้
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว
ทำให้ด้วยครับ
ผู้ให้กำลังใจ
ให้คุณแม่นั่งนี่แล้วก็พี่โตนั่งนี่ก็ได้ค่ะนั่งใกล้ๆค่ะ
อ๋อ เราเข้าประจำที่แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้จะจะถอดสีก่อนถอดสี
ก่อนถอดสีถอดแหวนก่อนเอาไหมฮะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องถอดแล้วครับ อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนอะไรอะครับ
อันนี้ก็คือจะเอาสีออกอะค่ะ เตรียมหน้าเล็บก่อนที่จะลงลาย paint นะคะ
คุณแม่เขาติดอะไรอยู่ใช่ไหมครับมันถึงแบบอ๋อต่อเล็บด้วย
ต่อเล็บ
ต่ออะคริลิก
ใช่ค่ะต่ออะคริลิกให้มันยาวให้มันแข็งแรงค่ะ ของคุณแม่ก็เลยสวยตลอดเวลา
อ๋อนี่คือ นี่คืออะคริลิกอะครับ
ใช
ใช่่
นี่แทงคนตายนะเนี่ยผมบอกเลย
เฮ้ย
โอ้ไม่
เนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
<laughs>
แล้วอย่างนี้คุณแม่ใช้ชีวิตลำบากไหมครับ
ไม่ลำบาก
ระหว่างนี้จะเลือกดูแบบไว้รอไหมคะ
ให้ผมเลือกดูแบบ
ใช่ค่ะช่วยเลือก
ให้พี่โตเลือกช่วยเลือก
อ้าวเผื่อโตจะพาใครมาทำไง
ไม่เล่นก็โยนมาด้วยอ่ะ พอไม่เล่นก็โยนมาให้อีก
อ้าวเผื่อว่าอ่ะ
ผู้ชายเขาทำเขาทำลายกันได้ด้วย
ทำได้
ได้
จริงๆ
ทำได้
ได้
ผู้ชายได้
ค่ะ
เนาะ
ทาสีดำอะค่ะ
ทำใช่
โอ้ไม่ดีมั้งทาสีดำเลยอะครับ
จริงๆสีขาวสีดำ
ใช่ค่ะ
ทำสไมลี่แล้วถ้าเกิดวันแบบผมทำไปแล้วผมเขินแล้วผมอยากเอาออกนี่คือต้องต้องเรียกคนเอามาออกใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ออกว่าเป็นสีเจล
แบบเช็ดอย่างนี้ออกไหมครับ อ๋อต้องต้องมา
มันจะล้างเองไม่ได้
สีเจล
ทำให้
ใช่
ต้องมีช่าง
ใช่
นี่ผมต้องโตต้องเริ่มยังไงบ้างอะครับ
ของพี่โตจะตัดเล็บสั้นทำความสะอาดปกติ
ชอบตัดเล็บสั้นไหม ไม่ต้องสั้นกุดก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องสั้นใช่
ครับ
ก็แค่
แค่
ค่ะ
ตะไบแต่งทรงให้มันเข้ารูป
นี้สบาย
แล้วก็
ใช่
อืม
ดูดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็ขัดหน้าเล็บให้มันดูเงาสะอาด คราบเหลืองๆอะไรมันจะหลุดออกหมดเลย
ก็คือทำทั้งหมดนั่นเอง
ทำทั้งหมด <laughs> ได้
ใช่ จริงๆอยากให้ทำ
ลองดูแล้วอีกหน่อยจะ
ลองดู
ลองดูค่ะ
แอบ
รอบหน้าอาจจะโทรจองเอง
แอบไปทำ
ผมก็เคยเห็นเขาแบบเขา
เขาใคร
เอ้ามีอยู่คนเดียวคุณแม่มันเข้าใครอะไรมันโยนโยนอะไรมา
อ๋อ
เออโยน แหม
พี่โตทำด้วยไหมคะทำเล็บปืนอันนี้
เขาเรียกว่าร้อนตัวแล้วถามเขาว่าใคร
ขออนุญาต วางที่นี่
ไปครับ
เฉย
แล้วก็
แล้วแล้วไงดีครับอย่างนี้ครับ
อันนี้แค่หนีบไว้ในตรงจักรแลอะค่ะ มันโอเคแล้ว
อ๋อ อ๋อก็มีมีความสบายไปอีกแบบผู้ชายไปทำเยอะเหมือนกันเหรอครับ
เยอะเหมือนกันค่ะช่วงนี้ใช่ใช่
เหรอครับ
ๆมันจะมีแบบหนังหนังแบบว่าหนังเขาเรียก
สะอาด
นั่งอะไรฮะ
หนังอะไรมันมันแข็งแข็งอ่ะถ้ามันติดอยู่กับมือแล้วเวลามือนิ้วเราไปลูบมันจะแข็งแข็งมันเป็นก้อนๆอ่ะเขาก็เจียออก
อ๋อ
แล้วมันจะได้แบบเออลื่นๆอย่างนั้นลูบมือที่อุ๊ยอะไรวะด้านๆนึกออกไหมเหมือนแบบหนังมันด้านอ่ะ
ใครเขาลูบมือกันครับเขาไม่ค่อยลูบมือกันละครับ
ลูบตรงไหนเหรอ
ลูบหัวอย่างนี้เข้านะแน่นะโอ
ฉันไม่เชื่อหรอก
้ ปกติเวลาทำเล็บนี่คุณแม่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ผู้หญิงเขาถึงต้องมีเวลาของเขาเองอะส่วนตัว
ตอนนี้นะครับสามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับเข้าใจแล้วว่าออกความรู้สึกว่าเล็บมันสะอาดเป็นยังไงดูสุขภาพดีมันจะมันๆขึ้นมานิดนึงครับตอนไม่ทำก็คิดว่าแบบก็ไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยพอทำปุ๊บอ๋อโอเคมันแบบมันดูแบบชมพูมันขึ้นเลย
ดูสุขภาพดีมีเลือดฝาด
ดู ดูหน้ารูปนิดนึงสามสิบนาทีผ่านไปของคุณแม่เอ๊ะของคุณแม่ตอนนี้สีมันหายหมดแล้วครับ
ใช
อันนี้เขาเรียกว่าอยู่
่ เนี่ยอะคริลิก
อยู่ในขั้นตอนอะไรครับ
อันนี้กำลังจะ
นี่คืออะคริลิก
paint แล้วก็
อ๋อนี่
กำลังจะ
ลงสี
นี่กำลังจะ paint แล้วแล้วคุณ
เพน
ใช่ค่ะ
แม่จะ paint เป็นสีรูปอะไรครับ
อ่ะมาโชว์
นี่ค่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูใช่ไหมลายเหมือนเสื้อลายเหมือนเสื้อคุณแม่เลย
ใช่ ค่ะ
นี่
อ๋อ
ผู้กันจีน
อันนี้จะเป็นสีชมพู
ผู้กันจีนได้
คุณแม่ paint พูดกันจริงคุณแม่จะเป็นอะไรเป็นซูชิไทยเฮาเหรอฮะ
ธรรมดาแม่ก็เป็นซูสีไทยเฮาของบ้านอยู่แล้ว
ตอนนี้คุณแม่ paint เล็บมือใช่ไหมครับแล้วโต
โอ้ยทำเล็บเท้าเห็นไหมเริ่มติดใจจะทำเล็บเท้า
ไม่ต้องไม่ต้องซูมมานะโอ้โหเห็นเลนซูมแบบกดลงนี่ช่วยรักษาภาพพจน์พี่นิดนึง
<laughs>
แล้วนี่คือเครื่องอะไรครับ
เครื่องอบ
อบให้เล็บทำไมครับ
อันนี้
ให้ สีมันแห้งเร็ว
นี่มันเป็นปกติใช่ไหมครับของเล็บหรือว่าอย่างนี้มันมันไม่ได้แบบไม่สะอาดใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติค่ะ
ผมนั่งอย่างนี้ <laughs> ผมนั่งตัวอย่างนี้เลย
นั่งแบบเจียมเจียมมากเลยอันนี้วางนี่ได้นะ
โทษขอโทษนะครับ
ปกติคนทำเล็บเขาก็ต้องทำแบบนี้แหละครั้งแรกครั้งแรกไม่เคยชินเกรงใจฮะสีสวยมาก
อ๋อ อ๋อแล้วนี่เราต้องลงอีกรอบไหมครับหรือว่า
ลงลงอีกรอบหนึ่งค่ะใช่
แต่มาทำออกมาแล้วนิ้วสวยจริงๆ
อันนี้เราลงสีแล้วก็อบใช่ไหมครับทำอย่างนี้ซ้ำกันกี่ครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ทำสีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ paint เลย
เพ้นเลยอ๋อ
ค่ะ paint แล้วก็ค่อยเคลือบอีกรอบนึงค่ะก็จบ
ก็เสร็จ
ใช่
อ๋อ
แล้ว
ก็เสร็จแล้วใช่
เสร็จแล้วอ๋อเราเพ้นเป็นสีเบสไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมผมทำเล็บเท้าข้างขวาอยู่เป็นข้างสุดท้ายแล้วนะครับเอาจริงๆเริ่มชินแล้วเนี่ยเนี่ยตอนแรกๆมันแบบมันจั๊กจี้ครับนี่เริ่มชินแล้วของคุณแม่ถึงไหนแล้วครับ
อันนี้เริ่ม paint แล้วค่ะเริ่มขึ้นดอกแล้วค่ะ
เริ่มเพ้นละ
คือจะบอกว่าเล็บเท้าเนี่ยครับเห็นชัดกว่าเล็บมืออีกนะตอนที่ไม่ได้ทำอะเราก็โอเคก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่สะอาดอะไรคิดว่าโอเคแต่พอทำแล้วโอ้โหมันมันดูสะอาดมันดูแบบสุขภาพดีเนี่ยดูมันขึ้นมาเลยครับเรื่องเพ้นของคุณแม่เนี่ยครับปกติต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
มันเป็นงานศิลปะแบบประณีตมากเลยนะครับ
ใช่ เหมือนวาดรูปอะนะเหมือนคนวาดรูปอะนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ย่อส่วนลงมาบนเล็บ
เดี๋ยวให้กล้องมาอินเสิร์ตดูใกล้ๆนะครับมันมันดูแบบมันเป็นงานศิลปะมากเลยครับอยากให้มาดู หลังจากผ่านไปนะครับประมาณยี่สิบชั่วโมงได้นะครับ ล้อเล่นผ่านไปประมาณสองชั่วโมงครับเล็บคุณแม่ก็ออกมาเป็น
เพ้นพู่กันจีน
สวยจริงๆ
สวยไหมคะ
เดี๋ยวต้องให้ซูมดูนี่สวยมากนี่คือใส่ชุดมาเพราะว่าบอกเขาอยากจะได้ไลฟ์
ตั้งใจได้ดอกนี้เลย
อ๋อเป็นไร
เนาะ
วันนี้นอกจากคุณแม่นะครับตัวเองก็ได้ประสบการณ์ใหม่
ใช่ผู้ชายต้องดูแลนะคะอย่านึกว่าเราสะอาดแล้วแต่ว่าถ้าทำมันจะสะอาดยิ่งขึ้น
อ๋อเป็นครั้งแรกเลยเริ่ม
เริ่มติดใจ
ครั้งหน้าถ้าเกิดชวนมาก็
แม่เรียกมาก็จะมีลูกค้าอีกเยอะอ้อม
อาจจะขออาจจะขอต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอ๋อมันมันดูมันดูสะอาดขึ้นอ่าดูสะอาดขึ้น
อาจจะขอต่อทั้งวัน ถ้าชอบนะคะน้องเขามีร้านนะร้านอยู่ไหนเอ่ย
ให้อ่า
ร้าน ร้านชื่อ วี ไอ พี Nail นี่เลยค่ะ มีอยู่ที่นวมินทร์นะคะนวมินทร์เจ็ดสิบสอง อยู่ตรงข้างหน้าตลาดปัฐวิกรณ์เลย แล้วก็อยู่ที่ลาดพร้าว
ครับ
สี่สิบแปด แยก ยี่สิบ แล้วก็ที่ปิ่นเกล้า ตลาดปิ่นเงินปิ่นทองตรงข้ามกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยค่ะ
อืมอืม
มีเฟซเฟซบุ๊กไหมครับมี Facebook ไหมครับ
มี Facebook ค่ะ ชื่อเอ่อ วี ไอ พี Nail เหมือนกัน
โอเคพี่เนว
ค่ะใช่
มา
มา
แล้วก็ ไอ จี ก็ วี ไอ พี Nail Thailand นะ
อืมเห็นไหม
นี่นี่จริงๆแล้วช่วงนี้นะครับที่ทุกคนต้องแบบอยู่บ้านกันนะครับการที่เราลองมาดูแลสุขภาพนะบางเรื่องมันมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวพอมาลองทำแล้วก็เออมันก็แบบมันก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยสะอาดขึ้นด้วย
ถูก คนเรามันต้องสวยทั้งภายนอกและภายใน คนเห็นเราจะได้สะดุดไง
สะดุด
นึกออกไหมสะดุดตา
ไม่แต่ตอนนี้เขาเห็นเขาไม่เลยเลยไม่รู้ว่าเขาจะสะดุดเขาจะสะดุดจากสีผมหรือเขาสะดุดจากจากขนแบบจากขนตาหรือเขาจะสะดุดจากเล็บก่อนตอนนี้
สะดุดทั้งตัว
อืม
เห็นแล้วต้องตกใจอ่ะเออถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ฝากความสำราญนะครับ
ซับสไคร ใจให้แม่ด้วยนะคะ
วันนี้ลูกโตกับแม่โอ๋ลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกษียณสำราญนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
ต้องสวัสดี่แบบนี้ด้วยโชว์นิ้วเพราะนิ้วสะอาดแล้ว